โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยบ่ทันซ้ำ มือหนึ่งก็จะ ตามต้นเด็กน้อยสินะคะเพื่อนๆเขาจะจับอยู่อย่างนี้ด้วยค่ะเด้อ นี่เขาก็จะอยู่แบบนี้เด้อค่ะเด้อแต่ตอนนี้ยังไม่ หาดูตามต้นแดงน้อยเด้อค่ะเด้อมันจะอยู่ตามต้นแดงน้อยเด้อค่ะเด้อแมงแคง แมงแคงที่คุณยายลายหานี่ค่ะ ตัวเล็กของเพื่อนตัวไม่โตเด้อค่ะเด้อ เขาก็จะจับกลุ่มอยู่จังซี่ล่ะค่ะเพื่อนๆ เราต้องการแมงแคงเยอะค่ะ ยายไรก็เลยมา คนหาเยอะคนเยอะกว่าแมงแคงเด้อค่ะเด้อ มือหนึ่งก็จะ ตามต้นเด็กน้อยสินะคะเพื่อนๆเขาจะจับอยู่อย่างนี้เด้อค่ะเด้อ นี่เขาก็จะอยู่แบบนี้เด้อค่ะเด้อแต่ตอนนี้ยังไม่ แต่คุณยายไรถ่ายให้เบิ่งคือไม่มีแมงแคงเด้อค่ะเด้อ นี่ไงค่ะคุณยายไรก็จะดูแบบนี้เด้อค่ะเด้อนี่ตามต้นแดงน้อยนี่ค่ะนี่ เราต้องการแมงแคงเยอะค่ะ ยายไรก็เลยมา โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยบ่ทันซ้ำ เราต้องการแมงแคงเยอะค่ะ ยายไรก็เลยมา ตัวเล็กของเพื่อนตัวไม่โตเด้อค่ะเด้อ เขาก็จะจับกลุ่มอยู่จังซี่ล่ะค่ะเพื่อนๆ เราต้องการแมงแคงเยอะค่ะ ยายไรก็เลยมาแบบนี้เด้อค่ะเด้อ โอ้ย เดินตามป่าป่าไปเรื่อยๆเด้อเพื่อนๆแมงแคงไม่เยอะเท่าคนมาหาเด้อเพื่อนๆ นี่ค่ะเขาจะอยู่ตามต้นแดงน้อยสิเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ จะจับ กลุ่มอยู่ที่ต้นแดงน้อยเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าวันนี้คุณยายไร เราต้องการแมงแคงเยอะค่ะ ยายไรก็เลยมา เราต้องการแมงแคงเยอะค่ะ ยายไรก็เลยมา ตัวเล็กของเพื่อนตัวไม่โตเด้อค่ะเด้อ เขาก็จะจับกลุ่มอยู่จังซี่ล่ะค่ะเพื่อนๆ ก็พอได้กินอยู่ค่ะ ก็พอได้กินอยู่ค่ะมาสายๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพิ่งได้ค่ะได้นิดเดียวเองค่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยบ่ทันซ้ำ เขาต้องการแมงแคงเยอะเนาะค่ะเนาะ ยายไรก็เลยขอสร้างรายได้ด้วยเด้อเพื่อนๆหาแมงแคงด้วยเพื่อนๆ ค้นหาหลายเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ เขาต้องการแมงแคงเยอะค่ะเพื่อนๆ อุ้ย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  อุ้ยบ่ทันซ้ำ อุ้ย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  อุ้ยบ่ทันซ้ำ ก็พอได้กินอยู่ค่ะ ก็พอได้กินอยู่ค่ะมาสายๆเนาะค่ะเนาะ ได้นิดเดียวเอง แต่ก็พอได้กินอยู่เด้อค่ะแต่มันไม่พอขายเด้อค่ะเด้อ เขาอยากได้เยอะเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ จะจับ กลุ่มอยู่ที่ต้นแดงน้อยเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าวันนี้คุณยายไร ก็จะจับกลุ่มอยู่แบบนี้เด้อค่ะเพื่อนๆยายไรต้องวางกล้องก่อนเด้อค่ะเด้อยายไรเอาแมงแคงก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆ เราต้องการแมงแคงเยอะค่ะ ยายไรก็เลยมา เขาต้องการแมงแคงเยอะเนาะค่ะเนาะ ยายไรก็เลยขอสร้างรายได้ด้วยเด้อเพื่อนๆ แต่คุณยายไรถ่ายให้เบิ่งคือไม่มีแมงแคงเด้อค่ะเด้อ นี่ไงค่ะคุณยายไรก็จะดูแบบนี้เด้อค่ะเด้อนี่ตามต้นแดงน้อยนี่ค่ะนี่ ถ้าจะถ่ายทำกับสีมือหนึ่งก็จะจับกล้องเนาะค่ะเนาะ ก็พอได้กินอยู่ค่ะ ก็พอได้กินอยู่ค่ะมาสายๆเนาะค่ะเนาะ เดินตามป่าป่าไปเรื่อยๆเด้อเพื่อนๆมือหนึ่งก็จะ ตามต้นแดงน้อยสินะคะเพื่อนๆเขาจะจับอยู่อย่างนี้เด้อค่ะเด้อ นี่เขาก็จะอยู่แบบนี้เด้อค่ะเด้อแต่ตอนนี้ยังไม่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีเด้อค่ะเพื่อนๆ มีอะไรไม่ไปหาปลาก็มาหาแมง เดินตามป่าป่าไปเรื่อยๆเด้อเพื่อนๆ คนหาเยอะคนเยอะกว่าแมงเคงเด้อค่ะเด้อ แบบนี้เด้อค่ะเด้อ เขาจะจับกลุ่มอยู่แบบนี้เด้อค่ะเพื่อนๆยายต้องวางกล้องก่อนเด้อค่ะเด้อยายเอาแมงเคงก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆแบบนี้เด้อค่ะเด้อ ถ้าจะถ่ายทำก็ที่มือหนึ่งก็จะจับกล้องเนาะค่ะเนาะ แต่คุณยายถ่ายให้เบิ่งคือไม่มีแมงแคงเด้อค่ะเด้อ นี่ไงค่ะคุณยายก็จะดูแบบนี้เด้อค่ะเด้อนี่ตามต้นแดงน้อยนี่ค่ะนี่ เราต้องการแมงแคงเยอะค่ะ ยายไรก็เลยมา แคงเด้อค่ะเด้อ มาขอสร้างรายได้ค่ะเพื่อนๆ เขาจะจับกลุ่มอยู่แบบนี้เด้อค่ะเพื่อนๆยายต้องวางกล้องก่อนเด้อค่ะเด้อยายเอาแมงแคงก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆ แต่คุณยายถ่ายให้เบิ่งคือไม่มีแมงแคงเด้อค่ะเด้อ นี่ไงค่ะคุณยายก็จะดูแบบนี้เด้อค่ะเด้อนี่ตามต้นแดงน้อยนี่ค่ะนี่ ดูเด้อป่าที่คุณยายมาหาเด้อค่ะเด้อ จะหาตามป่าเด้อค่ะเด้อแมงแคงเพื่อนจะอยู่ตามต้นแดงน้อยเด้อค่ะนี่ ตัวเล็กของเพื่อนตัวไม่โตเด้อค่ะเด้อ เขาก็จะจับกลุ่มอยู่จังซี่ล่ะค่ะเพื่อนๆ มาค่ะมาเก็บแมงแคงอะไรเด้อเพื่อนๆ คนหาหลายเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ จะจับ กลุ่มอยู่ที่ต้นแดงน้อยเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าวันนี้คุณยายแมงแคงไม่เยอะเท่าคนมาหาเด้อเพื่อนๆ นี่ค่ะเขาจะอยู่ตามต้นแดงน้อยสิเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ เดินตามป่าป่าไปเรื่อยๆเด้อเพื่อนๆ แต่บ่ได้ถ่ายทำให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามือหนึ่งต้องเป็นต้องจับกล้องเนาะค่ะเนาะ มือหนึ่งต้องเป็นตากล้องค่ะเพื่อนๆ จะจับ กลุ่มอยู่ที่ต้นแดงน้อยเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าวันนี้คุณยายไร ก็พอได้กินอยู่ค่ะ ก็พอได้กินอยู่ค่ะมาสายๆเนาะค่ะเนาะ